สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับเขาวิเคราะห์ถึงยุทธศาสตร์ระหว่างจีนกับรัสเซียเกี่ยวกับท่อส่งก๊าซสายใหม่จากไซบีเรียซึ่งพวกเขามองว่านี่กำลังเป็นแผนการที่จะบั่นทอน การครองอำนาจทางพลังงานของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่จีนกับรัสเซียนั้นก็กระชับพันธมิตรทางการเงินเปิดตลาดแพนด้าบอนด์ รับบริษัทพลังงานรัสเซียระดมทุนในตลาดจีนครับที่เรียกกันว่าแพนด้าบอนด์รายละเอียดเป็นอย่างไรทั้งหมดเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateกันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะครับว่าการพูดด้วยท่อส่งก๊าซของจีนเป็นฝันร้ายของตลาดก๊าซสหรัฐ การกลับมาของโครงการท่อส่งก๊าซจากรัสเซียสู่จีนมีศักยภาพที่จะพลิกคว่ำแผนการอิทธิพลพลังงานของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ การต่อสู้ครั้งสำคัญกำลังจะเกิดขึ้นระหว่างอิทธิพลพลังงานของสหรัฐกับ Power of Siberia ซึ่งเป็นชื่อโครงการท่อส่งก๊าซที่เสนอให้มีการขนส่งก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียข้ามมองโกเลียและเข้าสู่ตอนเหนือของจีนซึ่งขู่ว่าจะสร้างความยุ่งยากให้กับนโยบายทางการทูตด้านพลังงานของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ พลิกคว่ำตลาดพลังงานและส่งผลกระทบถึงยุคเฟื่องฟูของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ในอนาคต การที่โครงการท่อส่งก๊าซ Power of Siberia 2 กลับมามีชีวิตอีกครั้งระหว่างการประชุมสุดยอดล่าสุดระหว่างทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับภาคส่วนก๊าซของสหรัฐ หากรวมกับการขยายโครงการท่อส่งก๊าซอีก2แห่งที่กำลังมีการพิจารณาจะทำให้มีศักยภาพในการขนส่งก๊าซจากรัสเซียสู่จีนโดยตรงเพิ่มขึ้น 58,000 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีซึ่งเทียบเท่ากับเกือบครึ่งหนึ่งของความต้องการก๊าซของจีนนะครับที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นในอีก10ปีข้างหน้าและ1ใน4ของความต้องการก๊าซทั่วโลกที่เพิ่มขึ้นทั้งหมด สำหรับสหรัฐแล้วการวางโครงการท่อส่งก๊าซครั้งนี้จะยิ่งทำให้เกิดภาวะอุปทานส่วนเกินในภาคส่วนพลังงานที่เป็นหัวใจสำคัญของวาระอิทธิพลพลังงานของโดนัลด์ทรัมป์นั่นก็คือก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG โดยสหรัฐเป็นผู้ส่งออก LNG รายใหญ่ที่สุดของโลกอยู่แล้วและกำลังเป็นผู้นำในการขยายกำลังการผลิต LNG ครั้งใหญ่ ทางด้านคริส ไรท์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานสหรัฐกล่าวว่า LNG จะกลายเป็นสินค้าส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ รายงานแนวโน้มระยะยาวล่าสุดของสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศที่เผยแพร่เมื่อปี 2567 คาดว่าความต้องการ LNG ทั่วโลกจะเพิ่มขึ้น 144,000 ล้าน ลูกบาศก์เมตรระหว่างปี 2023 ถึง 2030 แต่กำลังการผลิตอุปทานกลับถูกกำหนดให้เพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่า ซึ่งความคาดหวังสำคัญ ของอุตสาหกรรมก็คือภาวะอุปทานส่วนเกินนี้จะคลี่คลายลงเมื่อความต้องการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่การอัดฉีดก๊าซรัสเซียจำนวน 58,000 ล้านลูกบาศก์เมตรเข้าสู่ตลาดจะทำให้ความหวังนั้นพังทลายลงในทันที ภาวะอุปทานส่วนเกินที่ยังคงอยู่อย่างต่อเนื่องนี้จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อตลาดสหรัฐ ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาการส่งออก LNG สุทธิได้รองรับการเพิ่มขึ้นของการผลิตก๊าซในประเทศถึง 2 ใน 3 ซึ่งแซงหน้าแหล่งความต้องการหลักเพียงแห่งเดียว สำหรับก๊าซของสหรัฐนั่นคือการผลิตไฟฟ้าหากทุกอย่างเท่าเทียมกันภาวะอุปทานส่วนเกินในตลาด LNG ทั่วโลกจะทำให้ปริมาณก๊าซในประเทศเพิ่มขึ้นและกดดันราคาในสหรัฐให้ต่ำลง แน่นอนว่าผู้ผลิตก๊าซและผู้พัฒนา LNG ในสหรัฐจะได้รับผลกระทบหากโครงการ Power of Siberia 2 กลายเป็นความจริงกำลังการผลิต LNG บางส่วนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในสหรัฐก็จะไม่ถูกสร้างขึ้นและการขุดเจาะก๊าซจากหินดินดานบางส่วนก็จะไม่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นจุดที่ความพยายามของโดนัลด์ทรัมป์ในการสร้างอิทธิพลพลังงานอาจสร้างอุปสรรคให้กับตัวเองโดยการให้เหตุผลแก่จีนในการทำข้อตกลงกับโครงการท่อส่งก๊าซนี้ รัสเซียซึ่งเผชิญกับการที่ยุโรปนั้นปลดการนำเข้าก๊าซจากไซบีเรียอย่างรวดเร็วหลังการปฏิบัติการทางทหารในยูเครนกำลังต้องการทางเลือกในการส่งออกใหม่ๆซึ่งโครงการท่อส่งก๊าซใหม่ไปยังจีนหากดำเนินการได้เต็มที่ก็จะสามารถทดแทนความต้องการเดิมของยุโรปได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ภาวะอุปทานส่วนเกินของ LNG ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นทำให้ยุโรปนั้นมีเหตุผลน้อยลงที่จะพิจารณารับก๊าซจากรัสเซียอีกครั้งในกรณีที่มีการเจรจาสันติภาพซึ่งแต่เดิมรัสเซียเคยปฏิเสธการเจรจาที่แข็งกร้าวของจีนในเรื่องการกำหนดราคาและปริมาณขั้นต่ำแต่ความย่อยยับในยูเครนทำให้รัสเซียนั้นต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากจีนมากยิ่งขึ้น จากมุมมองทางเศรษฐกิจล้วนๆแล้วจีนไม่จำเป็นต้องมีโครงการ Power of Siberia 2 เนื่องจากมีปริมาณ LNG ให้เลือกซื้ออย่างเพียงพอซึ่งอาจหมายความว่าโครงการนี้อาจเป็นเพียงความฝันของรัสเซียเท่านั้นแต่การค้าพลังงานทั่วโลกกำลังห่างไกลจากเศรษฐศาสตร์ล้วนๆมากขึ้นเรื่อยๆโดยทางด้านแอนโซฟีคอโบผู้เชี่ยวชาญด้านก๊าซจากศูนย์นโยบายพลังงานโลกของมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ตั้งข้อสังเกตว่าการนำเข้า LNG ของจีนจากสหรัฐลดลงจนเหลือศูนย์ในเดือนมีนาคมหลังจากที่สงครามการค้าของทั้งสองประเทศทวีความรุนแรงขึ้น ดังนั้นโครงการ Power of Siberia 2 จะช่วยกระจายแหล่งก๊าซของจีนผูกมัดรัสเซียให้ใกล้ชิดทางยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นและสร้างความเสียหายต่อนโยบายพลังงานที่เป็นเอกลักษณ์ของโดนัลด์ทรัมป์โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนได้เพิ่ม การนำเข้า LNG ที่ติดบัญชีดำของรัสเซียและมีรายงานว่ากำลังเตรียมที่จะเปิดตลาดพันธบัตรในประเทศของตนเองให้กับบริษัทพลังงานของรัสเซียอีกครั้ง การกระทำเช่นนี้สอดคล้องกับกลยุทธ์การกระจายความหลากหลายของจีนโดยมีการทุ่มเงินเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าชั้นนำระดับโลกเพื่อลดการพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันรวมถึงการลงทุนในพลังงานหมุนเวียนและพลังงานนิวเคลียร์อย่างยิ่ง ซึ่งแม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะใช้การขุดเจาะก๊าซหินดินดานเป็นเครื่องมือการทูตที่สร้างอำนาจในการเจรจาแต่ดูแล้วเหมือนว่าเขาจะลืมไปว่าลูกค้าที่ถูกคุกคามด้วยอาวุธพลังงานมักมองหาทางเลือกอื่นเพื่อตอบโต้และในที่สุดผลประโยชน์ที่คาดไม่ถึงก็เกิดจากนโยบายทางการทูตพลังงานของโดนัลด์ทรัมป์นี่คือการที่ตลาดสหรัฐก็มีก๊าซราคาถูกส่วนเกินสำหรับผู้พัฒนา Data Center ซึ่งกำลังต้องการพลังงานเพื่อรองรับการเติบโตของ AI เช่นเดียวกัน ในขณะที่สำนักข่าว RT นั้นรายงานว่าบริษัทรัสเซียรายใหญ่รวมถึงยักษ์ใหญ่ด้านนิวเคลียร์อย่างโรซาตอมและผู้ค้าด้านก๊าซอย่างก๊าซพรอมกำลังพิจารณาออกพันธบัตรสกุลเงินหยวนที่เรียกกันว่าพันธบัตรแพนด้า สำนักงาน มีของบริษัทขนาดใหญ่รัสเซียหลายแห่งซึ่งรวมถึงโรซาตอมและบริษัทนิวเคลียร์ยักษ์ใหญ่อย่างก๊าซพรอม รวมถึงบริษัทก๊าซรายใหญ่ก็กำลังพิจารณาออกพันธบัตรแพนด้าซึ่งเป็นตราสารหนี้ที่ออกในสกุลเงินหยวนเพื่อระดมทุนในตลาดภายในประเทศของจีนนับตั้งแต่ความขัดแย้งในยูเครนทวีความรุนแรงขึ้นในปี 2022 บริษัทรัสเซียถูกกีดกันออกจากตลาดทุนตะวันตกเนื่องจากการคว่ำบาตรอย่างครอบคลุมทำให้ต้องแสวงหาเงินทุนทางเลือกในเอเชียและล่าสุดนั้น Financial Times รายงานนะครับว่าจีนนั้น กำลังเตรียมเปิดตลาดพันธบัตรในประเทศของตนให้กับบริษัทพลังงานรายใหญ่ของรัสเซีย หน่วยงานกำกับดูแลของจีนได้แจ้งต่อผู้บริหารในการประชุมที่เมืองกวางโจวเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาว่าพวกเขาได้การให้การสนับสนุนการออกพันธบัตรแพนด้าซึ่งเป็นตราสารหนี้สกุลเงินหยวนที่ออกโดยผู้ออกตราสารหนี้จากต่างประเทศในประเทศจีน ทางด้านอีวาน เซเบสคอฟผู้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังของรัสเซียเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าผู้ออกตราสารหนี้ชาวรัสเซียมีความสนใจที่จะออกพันธบัตรในตลาดจีนและกำลังมีการหารือเรื่องนี้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจีนอย่างต่อเนื่อง การเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นถือเป็นการระดมทุนของบริษัทรัสเซียในจีนแผ่นดินใหญ่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2565 และเป็นการขายตราสารหนี้ของรัสเซียในตลาดสาธารณะของจีนเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ทางด้าน รัสเซลผู้ผลิตอลูมิเนียมได้ระดมทุน 1.5 พันล้านหยวนหรือว่า 210 ล้านดอลลาร์สหรัฐผ่านพันธบัตรแพนด้าในปี 2017 การกลับมาของพันธบัตรแพนด้าของรัสเซียอาจจะเพิ่ม ด้วยการระดมทุนเพียงไม่กี่รายโดยรายงานระบุว่าผู้กู้รายแรกที่มีศักยภาพรวมถึงโรซาตอมและบริษัทในเครือซึ่งไม่ได้รับผลกระทบจากการคว่ำบาตรอย่างไรก็ตามการขายพันธบัตรของรัสเซียยังต้องได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแลของจีนในขณะที่นักลงทุนในตราสารหนี้สกุลเงินหยวนที่มีศักยภาพจะต้องชั่งน้ำหนักความเสี่ยงจากการถูกคว่ำบาตรทุติยภูมิทางด้านอัลลัน ฟอนเมเรนนักวิเคราะห์จากธนาคาร ให้ความเห็นกับผู้สื่อข่าวนะครับว่า สำหรับจีนความเสี่ยงต่อการคว่ำบาตรทุติยภูมิทำให้ธนาคารต่างๆมีความระมัดระวังในการทำข้อตกลงที่อาจถูกมองว่าเป็นการละเมิดหรือว่าบ่อนทำลายการคว่ำบาตร ในขณะที่บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะครับอย่าง CSCI ของจีนได้ให้คะแนนความน่าเชื่อถือระดับ Triple A สูงสุดแก่ก๊าซพรอมซึ่งเป็นการปูทางสำหรับการออกตราสารหนี้ที่มีศักยภาพ ในตลาดประเทศของจีน การพัฒนาครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกำลังกระชับความสัมพันธ์แบบไร้ขีดจำกัดให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในระหว่างการเยือนจีนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งปูตินเรียกร้องให้มีการจัดตั้งโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินรวมกันสำหรับประเทศในกลุ่มโลกใต้และเสนอให้ประเทศสมาชิกขององค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือว่า SCO ออกพันธบัตรเพื่อระดมทุนร่วมกัน นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวัน ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่องTHaUpdateในทุกๆวันครับ